พ่อให้ผ่านว่าที่เขยเอไชยา พ่อให้ผ่านว่าที่ลูกเขยเอไชยา โฉมหน้าพี่วิน หวานใจ แป้งพรพัชนก คบนาน 6 ปี สาวสวยใสน่ารัก ความสามารถรอบตัวจริง แป้ง พรพัชนก มิตรชัย ลูกสาวคนสวยของเอไชยามิตรชัย ร้องเพลงได้ วาดรูปเริ่มเก่ง เล่นลิเกเชี่ยวชาญมาก เพราะเล่นมาหลายปีแล้ว ละครเวทีเคยเล่นมาแล้วด้วย เล่นละครทีวีก็มีแววแรงเวอร์ ล่าสุดเพิ่งถ่ายทำจบไปเรื่องคุณชายตำระเบิด รอคิว on air อยู่ทางช่อง 7 และคาดว่าจะมีอีกหลายเรื่องตามมาอีก เพราะผู้ใหญ่เอ็นดูในความน่ารักเป็นงานของน้องแป้ง ตอนนี้แป้งมีแฟนแล้ว เป็นเพื่อนกันคุยคุยกันอยู่ค่ะ เป็นใครบอกได้ไหม เป็นหนุ่มนอกวงการค่ะ เป็นนักธุรกิจ คบกันมานานแล้วเนอะ ก็นานแล้วค่ะ 6 ปีแล้วตั้งแต่เรียนอยู่ คุณพ่อเอไชยาว่ายังไงบ้างกับแฟนคนนี้ คุณพ่ออยากให้ดูใจกันไปนานๆก่อนค่ะ